โอเคฮะ คือ อย่างนี้ใช่ไหม เราเข้ามาในสเปซ3คน แล้วเราก็จะต้อง แซงว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน ใช่ปะ
ทำไมสัญญาณดีเลยอ่ะ
ก็อยู่ใกล้กันซะขนาดเนี้ย มันก็ต้องมีหอนบ้างแหละ พี่ก็ไปมุมนู้นดิ พี่ต้องขยับไปมุมนู้นมันถึงไม่หอน
อาโก้ยังไงเล่าสิ
เอางี้นะอีวาปิดไมค์ด้วยค่ะตอนที่เกิดกูจะพูดอ่ะเออสลับกันค่ะ
โอเค ก็สวัสดีทุกคนครับ คือเรามีคอนเทนต์อะไรอ่ะ ที่กับการมาเข้าสเปซนี้ เราจะพูดถึงเรื่องอะไรครับ แล้วพี่อันหายไปไหนเนี่ย
อ๋อฉันรู้แล้วก็จะพูดถึงอันนี้ไงวอลคราฟ
อ้าว เมื่อกี้พี่โก้พูดว่าไอ้นี่ใช่ไหม อยู่ข้างบนเนี้ยมันเสียงเบากว่าข้างล่างใช่ไหม
ก็คือพี่อ่านมันไปอยู่ตรงที่มันมีลำโพงไง
เหรอ หรือเรา
มึ
ต้องออกห่างกันไกลกว่านี้เหรอ
งเชื่อกูปะวันเนี้ยกูว่าล่ม กูว่าสเปซล่ม อ่ะกูว่ามันเดี๋ยวมันล่ม
เราไปซื้อป๊อปกันก่อนไหม
ฉันรู้ว่าพี่วอคิดถึงแฟนๆเลยอยากจะเข้ามาเมาท์มอยกับแฟนๆใช่ไหมล่ะ
โอ้ย ว่าแต่เมาเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะกลับมาเมาส์ใหม่เพราะว่ามันนินทาพี่วอไม่ได้เพราะพี่วอมันอยู่ในนี้ ถ้าเกิดพี่วอมันไม่อยู่มันถึงจะนินทาได้ไงเพราะมันไม่รู้ว่าเรานินทามันแต่ตอนนี้มัน
มันจะมีเรื่องเล่าใช่ไหม
ตอนนี้มันอยู่ในเนี้ยนี่ก็เลยคิดว่ามันนินทาไม่ได้งั้นพี่อ่านเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ตอนกลางคืนนะ
แล้วก็บอกกูเข้ามา แล้ว
<laughs>
กูเข้ามา
โป๊ะเหรออีโก้
แล้วพอกูเข้ามาก็บอกว่าจะนินทากู
ก็เดี๋ยว ก็เวลามันไม่พอ
โก้โป๊ะละ
แล้วก็อยากนินทาพี่วอด้วยเพราะว่ามีเรื่องนินทาพี่วอเยอะมากเพราะว่าเพิ่งนึกออกในตอนที่ถ่าย YWXU เพราะพี่วอ
อุ้ย
สุดๆเอางี้นะถามพี่วอเลย วันนั้นขี้ไปกี่ชั่วโมง
ฮะ วันนั้นเหรอ ขี้เหรอ เอาจริงนะ ผมไม่ได้ขี้ พี่โก้อะขี้ ที่โคลนที่เห็นที่ ไอ้ขี้ลิงอะ จริงๆไม่ใช่ขี้ลิงนะ ที่อยู่ตรงเรือ
เออขี้กูค่ะ ขี้กูเองค่ะแล้วติดหน้ามึงด้วยค่ะ เอางี้นะเดี๋ยวขออนุญาตกลับมาใหม่นะเดี๋ยวพาพี่วอไปเต้นซามินาก่อนเพราะพี่วอบอกเดี๋ยวจะเต้นให้เธอพูดแล้ว
เอา
เธอ
ไม่รู้
ไม่ได้
หัวข้อแฮชแท็กว่าวอเกิดมาคุยนะ
อ่ะวอเกิดมาคุย เออวอเกิดมาคุยใครมีคำถามอะไรจดไว้เลย
อ่ะ ทุกคนไปเร็วทุกคนไปนี้ไว้ก่อน
อ่ะ
แฮชแท็กในวอเกิดมาคุย
เออวอเกิดมาคุยละ
พี่วอบอกว่าเดี๋ยวพี่วอจะ อ่ะให้พี่วอให้เวลา4 นาทีเร็วทุกคนพิมพ์มาเร็วในแฮชแท็กวอเกิดมาคุย
เออ
เพราะพี่วอเกิดมาคุย เห็นไหม
มีคำถามค่ะพี่วอ มีคนถามว่า งานเดือนเมษามีเยอะไหมคะ
เอิ่ม อันเนี้ย
มันไม่รู้หรอกค่ะมันไม่เคยรู้อะไรค่ะ
ครับก็น่าจะต้องถาม ไอ้คนหนึ่งครับที่
เธอเอาแค่นี้
นั่งอยู่ข้างๆผมเลยแหละ
ตารางใน Google อันเนี้ย Google อะไรนะโก้ปฏิทิน
หรือเราแชร์ไปเลย
Google Calendar เหรอ
เออ Google Calendar คือแบบว่าทุกคนอ่ะจะเห็นแบบตารางงานของตัวเอง
แชร์ Google
แต่มีบางคนที่แบบว่า ลืมดูตารางงานตัวเองจ้าเขาก็เลยถามว่าเอ้ามีงานด้วยเหรออะไรเงี้ย
เออ
โอ้ย
แต่ทุกครั้ง
นั่นก็คือ
เราจะมีแบบว่าลงตารางงานไว้หมดแล้วใน Google
ใช่ซึ่งคนที่ลืมเป็นกูค่ะเพราะกูเป็นคนจดกูก็ลืมเองค่ะ
ก็จริง
พี่บอมีคำถามมาแล้ว
ว่า
เขาถามว่า ปังปังปังกะละมังซักผ้าสรุปกะละมังซักหรือคนซัก
เออน่าจะเป็นคนที่ชื่อ กะละมังฮะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ากะละมังซักผ้าไง ก็คือเขาอาจจะชื่อกะละมัง
เขาบอกว่า spoil guest งาน Laneige หน่อยค่ะ
มันเซอร์ไพรส์สุดๆครับ เซอร์ไพรส์ขนาดที่ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร อุบไว้ก่อน
และ อ้าว
แรงมาก
เอาดีๆเธอจะบอกแบบ คือถ้าเธอสมมติว่าพูดตรงๆเลยอ่ะ
พูดตรงๆเอาตรงๆเลยนะ
เอาแบบยูเทิร์นด้วยก็ได้อ้อมด้วยก็ได้
โอเค เอางี้ดีกว่าผมบอกตรงๆลุก ตรงๆเลยแล้วกันว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ว่า เขาก็ทำอยู่อยากทำอะไร มึงเนี่ยนะ แต่
เราควรจะไปเตรียมตัวกันแล้วไหม
เขาถามบอกว่าโอลูโลเมื่อไหร่จะวางขายคะ
พี่วอ
เฮ้ย ฮัลโหลครับได้ยินผมไหม
โอลูโลโอลูโลของพี่วอ
เออ รอฟิลก่อนครับใกล้ละ ใกล้มากแล้วครับ
ฟิลที่พูดถึงนี้คือฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหรือเปล่าคะ
เป็นนี่ครับ ฟิลคำผาน
โอเค
เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วคือน่าจะมี ผลิตภัณฑ์ประมาณ40ชิ้น
เฮ้ยอันนี้คู่แข่งกับเซเว่นหรือเปล่าคะพี่วอเขาถามมา
เจ้าสัววอไม่รู้จักเหรอ
เจ้าสัววอหรือเปล่า
เออ
อ่า
เออเขาบอกว่าใครคือเด็ก
ผมขอออกไปฉี่ก่อนได้ไหม
เขาบอกใครคือเด็กใหม่ ที่ว่านะใบหน่อยทุกคนพี่วอไม่ให้มีเด็กใหม่นะพี่วอบอกว่า ให้อยู่ด้วยกันแค่นี้พี่วอบอก
ได้
พี่วอบอกว่าไม่รับแล้วเด็กใหม่
อุ้ยใครบอก
พี่วอพูดไงเมื่อวานเนี้ย
อืม ตอนไหนครับ
อืม <laughs>
เออพูดตอนไหนกัน
อืม แต่เดี๋ยวผมต้องไปฉี่ละ
ได้
เห็นไหมล่ะก็บอกแล้วเยวอเขาปวดขี้ค่ะทุกคน
ได้ <laughs> ไปแล้วฮะทุกคน บ๊ายบายฮะ
โซ่จะกินเหรอ
ใช่
โอ้ยพี่วออย่าบีบคอดิโอ้ยเจ็บ
อะไร
บอสฉันเจ็บอย่าแกล้ง
จะเอารถอะไร